ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกดจะมาแนะนำนะคะ โทนเนอร์ตัวดังเลยที่เน็ตไอดอลรีวิวเยอะมากนะคะ จนทำให้เกดเนี่ยอาจจะต้องสอยมาใช้บ้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้ดังมากจริงๆนะคะ ตัวนั้นก็คือตึง Icetoner นะคะ จาก Labstory นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เกดชอบมากๆ แล้วเกดก็เก็บไว้ในตู้เย็นด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากโทนเนอร์ตัวอื่นเลย เพราะว่าจะเป็นแบบเกล็ดหิมะนั่นเองนะคะ ก็คือคือแบบพอเราบีบเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยฉีดเงี้ยก็จะเป็นเหมือนหิมะเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกดอยู่นิวซีแลนด์นะคะ ก็เวลาเล่นหิมะเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าเวลาบีบ บีบฉีดไอตัว Icetoner ไปแล้วเนี่ยเหมือนมีปุยหิมะเนี่ยมาอยู่ตรงสำลีนะคะ แล้วก็เย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาใช้ดูนะคะว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็น่าใช้แค่ไหนค่ะเพียงแค่ เขย่า shake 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 อย่างนี้นะคะ ฉีดลงไปเลย โอ้ดูสิ